วันวาเลนไทน์ผมก็ให้กุหลาบ ให้ใครอะ ฮัลโหล ให้พัดลมงี้เหรอ ผู้ซึ่งไม่ตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์
คำถาม ดินสอภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า pencil
แล้วไม้บรรทัดล่ะครับ
ruler
แล้วถ้าปากกาพัดลมปืนเรียงติดกันล่ะเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า pen แฟน
ได้ครับ
You are my everything.
ปังมัง1 บวก 1ได้เท่าไหร่ตอบถูกมาเป็นแฟนกู
1 บวก 1ได้แค่พี่น้อง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
โสดนะคะ
โสดเหรอคบกันปะ
อะไรอะไรก็ว่าผมเด็กอ่ะ งั้นพี่มาลองตีเดี่ยวกับผมป่ะไม่ใช่มึงก็ร้องเพลง
Only partly, I only love my bed and my mom. I'm.